สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย ภูมิใจนำเสนอ ความก้าวหน้าของการดำเนินโครงการส่งเสริมเวทีและประชาคม เพื่อการจัดทำรูปแบบและการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง การศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาในพื้นที่จังหวัดเลย นับจากปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 ที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย ได้ศึกษาและพัฒนารูปแบบหลักสูตร เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะพื้นฐานสำหรับการเป็นผู้ประกอบการของนักเรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ต่อเนื่องมาถึงปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย มีความมุ่งหมายที่จะศึกษาผลการใช้รูปแบบหลักสูตรที่พัฒนาขึ้น และในปีงบประมาณนี้มีโรงเรียนสมัครเข้าร่วมทดลองใช้รูปแบบหลักสูตรจำนวน 12 โรงเรียน และเพื่อทำให้เกิดความชัดเจนของการบรรลุเป้าหมายของโครงการ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย จึงได้พัฒนาตัวชี้วัดการดำเนินงานของโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการขึ้นมา ซึ่งมีทั้งหมด 4 ด้าน รวมทั้งสิ้น 11 สมรรถนะ ซึ่งประกอบด้วย ด้านการคิดและการเรียนรู้จำนวน 3 สมรรถนะ ด้านการเตรียมความพร้อมสำหรับชีวิตการทำงานจำนวน 2 สมรรถนะ ด้านการมีปฏิสัมพันธ์ในที่ทำงานจำนวน 3 สมรรถนะ และด้านชีวิตการทำงานในภาคปฏิบัติจำนวน 3 สมรรถนะ ขณะเดียวกันก็ได้จัดทำคู่มือการออกแบบหลักสูตรและการเรียนการสอน เพื่อให้โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานต่อไป การดำเนินโครงการในปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 แบ่งออกเป็น 5 ระยะ ระยะที่ 1 การพัฒนาบุคลากร ระยะที่ 2 ออกแบบหลักสูตร ระยะที่ 3 พัฒนาหลักสูตร ระยะที่ 4 ดำเนินการใช้หลักสูตร ระยะที่ 5 ประเมินผลการใช้หลักสูตร การดำเนินงานของโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการจะเป็นไปตามบริบทและความพร้อมของตนเอง และนี่คือตัวอย่างบางส่วนของกิจกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านน้ำพร พัฒนาหลักสูตรการเสริมสร้างสมรรถนะพื้นฐานสำหรับการเป็นผู้ประกอบการ โรงเรียนชุมชนบ้านปากชม บูรณาการสมรรถนะพื้นฐานสำหรับการเป็นผู้ประกอบการในหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนธาตุพิทยาคม พัฒนาหลักสูตรการเสริมสร้างสมรรถนะพื้นฐานสำหรับการเป็นผู้ประกอบการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนผาอินแปงวิทยา พัฒนาหลักสูตรการเสริมสร้างสมรรถนะพื้นฐาน การเป็นผู้ประกอบการสำหรับนักเรียนโรงเรียนผาอินแปงวิทยา
พอดีทางโรงเรียนผาอินแปงวิทยานะครับ อยากจะให้ทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเนี่ยนะครับ ได้มีการพูดคุยชี้แจง เกี่ยวกับแนวทางของการดำเนินงานของโครงการที่เราจะเสริมสร้างสมรรถนะพื้นฐานสำหรับการเป็นผู้ประกอบการให้กับคุณครูได้เข้าใจกัน